ถึงแม้ว่าแท่งแดงก่อนก่อนหน้านั้นจะอยู่ใต้เส้นก็จริง แต่ว่าอย่าอย่าไปเทรด ลงนะเพื่อน เพราะมันมีหลอกอยู่ ข้างล่างก็มีแรงซื้อ ข้างบนก็มีแรงขาย โหเลยไปแล้วห้านาทีกว่า รอให้มันหลุดเส้นเส้นขีดนี่แหละครับ โอเค เขามั่นใจว่าจะลงต่อแน่ หลุดไหม หลุดไหม โอเค มั่นใจว่าเขาจะหลุดแน่ครับ รอ reject ชัดๆครับเพื่อนๆ อืม หลุดไหม หลุดเส้น grid ไหม ไม่หลุดนะเพื่อนๆ ห้ามเทรดนะ มันจะไปไกลแค่ไหน ถ้ามันไม่หลุด เส้น grid ก็อย่าไปเทรดนะเพื่อน โดนหลอกอยู่ กับย่อตัวหรือเปล่า เห็นไหมเพื่อน <coughs> ไปริ้วเลย จะหลุดไหม จะหลุดไหมเอ่ย ข้างบนก็มีแรงขายอยู่นะเพื่อน โอ้โห เจ็บใจช้ำใจ เรายังไม่เทรดนะ รอดูอาการครับเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ในไซด์เวย์อยู่เพื่อนๆ มันไม่หลุดอ่ะ ไม่รู้มันจะไปข้างไหนเพื่อนๆ เราก็เราก็รอต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อน รอดูนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน มันจะหลุดเมื่อไหร่ลองดูสิ ยังไงมันก็ต้องหลุดครับ เขาไม่มาเล่นที่แนวแล้วก็จะไม่ไม่ไปกดนะเพื่อน ทุกอย่างที่เราตีเส้นไว้เขาต้องมาเล่นตรงแนวที่เราตีเส้นเพื่อน ถ้าเขาไม่มาเราก็อย่าไปเทรดเพื่อน นะเห็นไหมเขาไม่มาเล่นตามแนวเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเจ็บพอร์ตอ่ะ อืมเห็นไหม ตอนนี้ไว้ใจไม่ได้นะเพื่อนๆต้องต้องระวังหน่อยมันหลุดเส้นเอ่อเส้นกริดไปแล้วนะ ให้มัน reject นี่แหละทุกอย่างมันต้องมาสัมผัสกันเพื่อน ลองดูว่าอ๋อจะหลุดไหม โอเคหลุดนะครับเพื่อนๆ ผมมั่นใจว่าเขาจะขึ้นต่อครับ ถ้าผมแพ้ผมก็หยุดครับเพื่อนไม่มีการต่อนะครับ ผมเสียดายไปตั้งหลายแท่งเลยเพื่อนๆครับแต่อย่าไปเสียดายเพื่อนผมบอกแล้วไงว่าในการเทรดทุกครั้งอ่ะเราอย่าไม่มีการเสียดายนะครับเพื่อนๆเราเทรดเพื่อเอาชนะนะครับเพื่อนๆเราไม่ไม่ใช่เทรดเพื่อเสียดายนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียวมากเลยครับผมยอมรับว่าเสียวเพราะไปเจอเส้นกริดบนสุดเลยเนี่ย แต่ก็ผมมั่นใจพลังเส้นกริดเพื่อนๆ ขอให้ชนะนะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ โอเคชนะแบบสายแล้ว โอเคไม้แรกก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งเพื่อนๆ